ยิ่งให้ยิ่งได้มั่งมีเพื่อแบ่งปันกับโครงการพี่ปันสุขให้น้องครับวันนี้โค้ชเบิร์ดการตลาดพันล้านพาไปแบ่งปันให้น้องๆกันที่โรงเรียนวัดบ่อทรัพย์อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาครับวันนี้เราเริ่มเดินทางกันตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันดีที่เราอยากจะไปแบ่งปันกับน้องๆครับวันนี้โอ้โหสุดยอดมากครับอาจารย์ต้อยครับหรือว่าครูต้อยของเราครับวันนี้นำทางไปที่โรงเรียนวัดบ่อทรัพย์ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะว่าระหว่างทางอาจจะหลงทางกันเลยทีเดียวครับผ่านวัดสุวรรณคีรีครับและแล้วเราก็มาถึงที่โรงเรียนวัดบ่อทรัพย์นะครับผมอ่าเลี้ยวเข้าสู่โรงเรียนกันไปเลยนะครับต้องบอกว่าโอ้โหเข้ามานะครับโรงเรียนนี้บรรยากาศสบายมากๆเลยทีเดียวครับเป็นโรงเรียนที่อยู่ติดภูเขาและอยู่ติดทะเลด้วยครับมาถึงน้องๆก็กำลังเข้าแถวเคารพธงชาติโอ้โหโค้ชเบิร์ดนึกถึงตัวเองตอนเด็กๆเลยทีเดียวครับต้องบอกว่านะครับนี่คือบรรยากาศสมัยประถมเลยทีเดียวครับน้องๆโรงเรียนนี้ครับน่ารักมากๆเลยนะครับมารยาทดีงามครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีกันทุกคนเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับบรรดาคาราวานครับของแจกทั้งหลายนะครับวันนี้ที่เรานำมาแจกนะครับสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี และในเครือครับรวมถึงพี่ๆใจดีทุกท่านนะครับที่วันนี้ได้ร่วมกันแบ่งปันกันมาด้วยนะครับกับผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านกันเลยทีเดียวนะครับอ่าเริ่มต้นนะครับจากการกล่าวต้อนรับโดยท่านผอ.ของเรานะครับโรงเรียนวัดบ่อทรัพย์นะครับนี่คือบรรยากาศน้องๆนะครับโอ้โหโค้ชเบิร์ดวันนี้ครับรู้สึก นะครับตื่นเต้นและก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งครับนะครับน้องๆทุกคนครับร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday ให้กับโค้ชเบิร์ดด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็วันนี้วันดีครับอยากจะเป็นสะพานบุญนะครับพาทุกท่านมาแบ่งปันนะครับบริจาคสิ่งของต่างๆให้กับน้องๆนะครับที่กำลังรอพวกเรากันอยู่ครับวันนี้ก็มีทั้งแจกขนมนะครับอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาต่างๆนะครับของใช้ถุงเท้านะครับนักเรียนหญิงนักเรียนชายครับวันนี้เรามีจัดมาให้ครบถ้วนกันเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่นะครับน้องๆโรงเรียนนี้ต้องการกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะได้ไปเล่นตีแบดกันด้วยนะครับอ่าอุปกรณ์กีฬาต่างๆมากันครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับนี่สุดยอดมากๆนะครับวันนี้ก็ต้องนะครับต้องขอบคุณนะครับครูต้อยด้วยนะครับเช่นเดียวกันนะครับที่ประสานงานดีๆมาให้เราได้นะครับนำสิ่งดีๆมามอบกับน้องๆในวันนี้ด้วยนะครับนี่คือบรรยากาศหลังจากที่เรามอบกันไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะนำไปแจกจ่ายให้กับนักเรียนทุกๆคนในลำดับต่อไปเช่นเดียวกันนะครับวันนี้สุดยอดโครงการดีๆนะครับที่สนับสนุนโดยนะครับบริษัท เอ โฟร์ เอส และก็ผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี ด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้โค้ชเบิร์ดขออนุญาตพาทุกคนนะครับ เป็นสะพานบุญนะครับที่อยากจะให้ทุกคนนะครับได้แบ่งปันด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวพบกันโครงการต่อไปที่ไหนครับเดี๋ยวเราไปเจอกันแน่นอนครับแต่วันนี้ครับโรงเรียนบ่อทรัพย์นี่นี่คือบรรยากาศนะครับทั้งโรงเรียนเลยทีเดียวครับนักเรียนหนึ่งร้อย ห้าสิบท่านโดยประมาณนะครับนี่คือสุดยอดความน่ารักของเด็กๆครับมั่งมีเพื่อแบ่งปันนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่แบ่งปันกันมานะครับ บ๊ายบาย